โซนโซนอยู่แถวนี้ก็ได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คอยคุมไปทั้งคอยคุมไปทั้งคอยคอยคุมไปแบบ
ค่อยๆค่อย
ใช่ใช่ใช่ใหญ่
พอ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 
ไปให้โยนไปเอาศพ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 เอาศพออกมาเอาศพออกมา
พี่เด้งหน่อย
เอาเพื่อนเราไปก่อนเอาเพื่อนเราไปก่อนเอาเพื่อนเราไปก่อน
โอเคโอเค
หมดแล้วเหรอ
ข้างในเต็มเลย
พี่พี่เด้ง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 หน่อยเด้งหน่อย
แหลมเด้ง
อุ้ยอุ้ย
หลบหลบหลบเดี๋ยวยิงเช็คประตูให้
พี่พี่พี่เด้ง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 
เด้งสิ
เอาเพื่อนเราเอาเพื่อนเราออกไปกอข้างนอกให้หมดก่อน
แล้วหมดแล้ว
เอาเพื่อนเราออกไปกอข้างนอกก่อน
ไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนแล้วเอาไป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 
มีใครแบนมี bandage ไหม
มันเด็ดไม่มีอ่ะ
ใครมี bandage ปะ
แล้วเพื่อน
อุ้มยังนี่นี่หว่า
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วออกมันออกมาแล้ว
เนี่ยเนี่ยหัวทอง
เอปลาปลาวานปลาวานฉีดให้หน่อยฉีดยาหน่อยปลาวาน
อันเสื้อขาวตรงนู้น
เลขอะไรกระเป๋าเลขอะไร
ครับหนึ่งเลขสองสี่
อันนี้พวกเราอะตรงนี้
ปล่อยลูกไปสามวินะ
ไม่ต้องอย่าเพิ่งยิงดิอย่าเพิ่งยิง
หยุดก่อนหยุดก่อนพี่ออยหยุดหยุดยิงก่อนหยุดยิง
ปล่อยปล่อยเออ
ถอยถอยอย่าฟาดเพื่อนดิ
ใครใครเลือดโลใครเลือดโลแล้วออกมาใครเลือดใครเลือดน้อยแล้วออกมา
เอาเพื่อนออกไปก่อนเอาเพื่อนออกไปก่อน
คอนเน่ออกมามันเยอะคอนเน่วิ่งออกมา
เอาเพื่อนออกไปก่อน
ให้หมดออกมาให้หมด
ปล่อยให้เขาปล่อยให้เขาบุดอยู่ในรูคอนเน่
เอาพี่เน่หลบพี่เน่หลบพี่เน่หลบ
เอาเพื่อนออกไปก่อน
เด้งหน่อยเด้งเด้งเด้ง
เอาเพื่อนออกไปก่อนเอาเพื่อนออกไปก่อน
เด้งหน่อยเด้งหน่อย
เอาเพื่อนออกไปก่อน
จ้าบจ้าบเอาเพื่อนออกไปก่อน
พี่เน่อย่าเพิ่งเข้าไปถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ไปเออ
อุ้มออกไปอุ้มออกไป
ลบหน่อย
ทัวร์ลงลงให้หมด
ทะลวงหลังทะลวงหลัง
ถอยไปเฮ้ยอย่าฟาดดิ
เฮ้ยอย่าฟาดกันเองนะคนทีเดียวแตกนะ
เอ้ยอุ้มเอ้ย
ตายแล้ว
ตีไม่ได้
ปล่อยปล่อยปล่อย
อุ้มโดนอุ้มโดนอุ้มเฮ้ยกูโดนอุ้มแป๊บนึงกูโดนอุ้ม
ใครอุ้ม
เนี่ยศพอุ้มอยู่น่ะเห็นป่ะโดนอุ้มน่ะ
ไหนวะ
เอาเบรกก่อนให้เขาเบรกก่อนกูโดนอุ้มน่ะ
เบรกก่อนเบรกก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หลบหลบหลบไอ้โกมึงอยู่ข้างล่างอ่ะ
เออเนี่ยมึงอุ้มมึงต้องอุ้มศพมันไอ้นี่ก่อนให้มันหลุด
เด้งทีหนึ่งช่างแสดงอ่ะอยู่ในมือผมมาเด้งทีหนึ่ง
ได้
โอเคโอเคเอาศพของ
เอาคือเอาคือเบรกไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เมื่อกี้เบรกเพราะว่าผมผมโดนอุ้มแล้ว
เอาแล้วเราอุ้มคนอยู่เข้าไปไหมอ่ะเมื่อกี้
ยังยังอยู่ครบเลยยังอยู่เนี่ยยังอยู่ครบเลย
สีแดงเนี่ย
อยู่ครบเลยยังอยู่ตรงนี้แหละ
ปล่อยปล่อยไปที่เดิมไหม
ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้ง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 เลยทิ้งเลยทิ้งตรงนี้แหละทิ้งเลยที่ผมโดนอุ้มแล้วมันในนี่ไงศพศพมัน
อุ้มอ่ะใครอุ้มอ่ะ
อุ้มผมตีอ่ะเอา
ใครอุ้มอ่ะ
อ่ะฮะ
อ่ะเริ่มเลยแล้วครับเริ่มเลยเริ่มเลย
โอเคเหมือนเดิมเลยใครใครเจ็บเข้ามาข้างในก่อน
เจ็บเข้าไปข้างใน
ผมอุ้มเองไปโกไป
เอาช่างมาเอาหัวหน้าช่างมาคน
มันติดตรงนั้นอ่ะ
เสื้อเหลืองนี่ตัวผู้หญิงอะเห็นปะ
อุ้มผู้หญิงมาผมขืนแม่งผู้หญิงอ่ะ
คนคนเจ็บอะอุ้มเข้าไปข้างใน
อุ้มสีเหลืองมาดิอุ้มอุ้ม
สีเหลืองนี่สีเหลืองห้าวไอ้สัตว์ห้าวไอ้เหี้ย
โอ้ยลียาเดินกู
ห้าว เลยเอ๋อแน่
อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี
ร้องดังๆร้องดัง
ร้องดังไอ้เหี้ย
ไว้ข้างในเอา
พี่เล่
ช่างมาช่างเข้ามาช่างเข้ามา
อยากล่าละล่าเหรอไอ้สัตว์ล่าเหรอล่าอะไรเหี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไอ้เหี้ยกูจะกบดาน
มึงร้องไอ้สัตว์
อะไรเงี้ยแหละ
หมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ
ปิดวอด้วยไอ้สัตว์ให้แม่งอยู่ยันพรุ่งนี้อ่ะไม่ต้องออกไปไหน
เอาไอ้เหลืองกูอ่ะเอาไอ้เหลืองเดียวอ่ะ
เออให้แม่งอยู่ยันพรุ่งนี้อ่ะ
ของเราของเราเหลือเยอะใช่ไหม
บอกเลย
เอาเฟี้ยวเอาเฟี้ยวอยู่นี่
ร้องดิเหลืองร้องดิร้องดิร้องดังนะร้องดังนะ
สักทีได้ไหม
อ้าวจริงโพส
ร้องดีนัก
พวกนั้นหมดยังอ่ะ
กบดานนี่สองวันนะ
ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
หมดยัง
เข้ามาแล้วกูอยู่ข้างหน้าคนเดียวไอเวน
ไอริน
ไปดิไปดิไปดิเขาอยู่ข้างหน้าคนเดียวเขาอยู่ข้างหน้าคนเดียว
ไม่ไม่นี่หนีเข้ามาแล้ว ผมหนีเข้ามาแล้ว
ไข่ดาวไข่ดาวมีแบนเดดเปล่าไข่ดาว
ไม่มีไม่มีใครมีแล้วตอนเนี้ยไม่มีเลย
เปิดเปิด
มึงร้องเหลืองไอ้สัตว์ร้องดังนะร้องดังนะ
ถอยเข้าไปเออถอยเข้าไปถอยเข้าไปสุดยัง
ยังมันได้เรื่อย
ว่าผู้หญิงเนี่ยขอที
ปืนมาแล้วนะเต็มตัวนะด้านนี้เต็มตัวรับนะเต็มตัวเต็มตัวรับนะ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 
เชี่ยเจ็บผมครับผม
เม็ดเดียวสุดท้าย
สะดุดลงจะสลบเลยอันเนี้ย
แป๊บนึงข้างในหมดยัง
สองวันนะให้มันนอนอยู่เนี่ย
เออให้มันนอนแม่งนอนนี้แหละห้าวดีนักไอ้
พี่ลีพี่ลีอุ้มอุ้มผู้หญิงเข้ามา
เป็นไงมือหนึ่งคุ้มไหมล่ะฮะมือหนึ่งอะคุ้มเปล่ามึงร้องดิมึงร้องดังๆมึงพูดดิ
เอาค่ะ
ไอ้เหลือง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 แม่งมันไส้เหลือง
มันมีจีดิ
โดนแล้วเขาโดนมีคนโดนแล้วมีคนโดนยิง
คนโดนกูวิ่งหนี
กูพูดแค่นี้เข้ากูพูดแค่นี้
ช่างดิ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเอาช่างดิ
โอ้ย
ครับทุกคน
มึงตีกันเอง
โอ้ยตีกูทำไม
ช่างตีกันเองเอาเอาเลยเอาเลย
เอ้ยเอาไปนัวไปนัว
ตายก็ตายมาดิ
ออกมาพี่
อุ้มออกเลยอุ้มออกเลยอุ้มออกเลย
เอาดิเอาดิ
บอกเลยบอกเลย
เออเอาดิ
ไม่ช็อต
เออเอาดิ
พี่โบพี่โบอย่า
สวยสวยพี่โจ้
สวยเข้ามาก่อน
มาดิร้องดังๆนะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เข้าเข้าดิโอ้โหมันรู้จะดีอยู่
โหเยอะจัดเลยสัตว์พี่นา
เป็นนักเลงเราอย่ากลัว
ไอ้เหี้ยมึงตีกันเองปะเนี่ย
เป็นนักเลงเราอย่ากลัวเข้าไป
ไอดีเปิดเองไอดีเปิดไอดีเปิด
กระทะลองดีเปิดพี่ก็ตามเอา
คิลเลอร์เข้า
กระทะลองดีเปิดพี่ก็ตาม
รอก่อนรอรอหมอบ
ช่างช่างเข้าเข้าไปเข้าไปอุ้มศพข้างในมาหน่อย
เลือดเหลือติ่งเดียวนะ
เอาเพื่อนเรามาก่อนยูยู
เออจะเอาสุลต่านไปใช่ไหม
มีมี
เอารถกลับไปโอเค
เฮ้ยไอซิกไปไหนอะ
ไอไอ
รถเป็นคนที่นอนอยู่
อุ้มมาอุ้มมา
งัดเลยงัดเลยงัดเลย
อุ้มใครก็ได้มา
ไอซิกใจไวหมอหมออุ้มไปหรือเปล่าลองถามดูก่อน
คิวเลอร์
อันนี้เราไปสอนอ
เฮ้ย
คิวเลอร์ลงรถหน่อยครับ
ใครช่างปะเออ
ก็ถินอุ้มกี่คนอะ
ไอการอุ้มมาไอการ
สอนอ
ไปก่อนนะ
เองไม่บอกพี่วะ
ครบสี่ยังเนี่ย
พี่ไม่มาสองวันตามข่าวขนาดนี้
เฮ้ยใครตายอยู่ไปอุ้มมา ขึ้นมาขึ้นมามึงขึ้นมา
ขึ้นมาคนคนที่
ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ลืมดิแล้ว
ไม่มึงไปอุ้มศพมาคนนึง
อุ้มศพลงก่อนอุ้มศพลงก่อนแล้วไปทีละสี่คนเลย
ทิ้งไว้ทิ้งไว้เออมึงเอาช่างมาก่อนไอ้คนนี้
เสื้อแดงก่อนเสื้อแดงก่อน
ก่อน
เฮ้ยอย่าทับอีก
รอไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เต็มรถเต็มรถเต็ม
เต็มเต็ม
เต็มเหรอ
ใช่ใช่
แปดคนแล้วแปดคนแล้ว
ที่รักบื้อเนาะทำไมเธอถึงตาย
เข้าไปถมกันตีเพื่อนตีเพื่อนกันหมดเลยเมื่อกี้
ไม่ก็บอกแล้วเราไม่ต้อง
บอกแล้วบอกว่าไอ้นี่
เชี่ยวเข้าไปแม่งดงตี
คือช่างตีจะหมดทุกคนแล้วเห็นไหมล่ะทั้งหมดตอนแรกอะ
กูเข้าไปแม่งลูกของใครของใครที่กูหมดอะไอ้เหี้ย
ไม่คือช่างตีล้มเกือบหมดแล้วเว้ยเข้าใจปะแต่เราจะแบบใจใจแบบว่าแบ่งสีเหลืองสีเทาด้วยเข้าใจปะ
เชี่ยเข้าไปได้ห้าวิมั่งที่เดินซ้ายไปปึ๊บโอ้โหหาย
เป็นไรอะไอ้หลามใครวะเนี่ย
ศพตกแน่ๆเลย
เขาออกนะครับตรงอ่ะดิ
อันนี้มีเพื่อนเรากี่คนบ้างไอ้ต้า อันนี้อันนี้มีมีศัตรูด้วยใช่ไหมมีศัตรูด้วยไหมศัตรูมึงมึงนั่งไว้อยู่บนรถนะมึงไม่ต้องลงเดี๋ยวทำไมกูต้องพูดว่าศัตรูฝั่งตรงข้ามเออไอ้เหี้ยพูดซะแบบว่าหนังเลยเหี้ยเหมือนแบบเล่นเกมเลยอะอินดี้เหี้ยไม่แต่ช่างแบบว่ามีเหี้ยอะไรทำอย่างมันเลยไอ้ฟิวเออช่วยช่วยฮารุก่อน เฮ้ยมึงไปรักษาก่อนหลามขอเหอะไม่อยู่เหรอสลบเหรอ
โอ้นักเลง
แค้นอะไรมา
หืม
แต่ดูมันเคี้ยว
ทำงานทำงาน
โหด จังวะโหดจังวะ
อ่าโอเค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 ไม่อยู่หมอไม่อยู่โอเคโอเคอย่าไปบอกเด้อตื่นมาไม่เอานอกโดนตีเด้อกระบาลรั่ว
เป็นกูกูบอกแล้วเป็นกูกูบอกแล้ว
ตื่นมากูรั่วเด้อ
บอกเลย เดี๋ยวเหลือง
โอเคปะ
ชุดเหลืองนี่มีกี่คนเนี่ยห้าหก
ตามนั้นแหละเดี๋ยวเราไปสอนอไปคุยกัน
ห้าคนห้าคนเรื่องจ่ายกูจ่าย
เฮ้ยไปไปไอ้ไปกับกูหน่อยดิไอ้มาร์คไปกับกูหน่อย
ไปไหนอ่ะ
สอนอสอนอเธอดูแลตัวเองด้วยเด้อ
ป่ะน่ะ
ฮารุไม่มีไม่มีฮารุเอาตังค์ให้ช่างแหลมไป
โอเค
สองพัน
เท่าไหร่นะสองพัน
สองพัน
โอเค
อ่า
ไปเรา
ขอบคุณครับหมอ ตอนที่ไปบุกกันอะแล้วเข้าไปทีหลังเพราะว่าเปิดกระเป๋ากินข้าวไม่ได้จะแตก
ถูกแล้วพี่มันต้องอย่างนั้นแหละคนมันเยอะครับเข้าไปแม่งนุงกันเองอ่ะ
ใช่พี่มันต้องรอ
ผมวิ่ง นี่
รอสักพักเหนือแล้วรอตี
เมื่อกี้เมื่อกี้คือว่าเออเราเห็นนะว่าหลอดเลือดเราแม่งเหลือติ่งเดียว
ฮารุแบบโดนคนเดียวน่ะแล้วก็สูตรกินลุมฮารุ
เนี่ยเมื่อกี้
ล้อมรอบเลยน่ะเป็นวงกลมน่ะ
รอดแล้วนะวิ่งออกมาปุ๊บพวกเราที่วิ่งสวนเข้าไปนะแม่งเสยเสยเข้ามาปุ๊บไอ้เหี้ยดับเลย
ไอ้นกพี่อย่างฮาเลยไอ้นกตอนแรกมันรอดใช่พี่แล้วเสร็จแล้วมันก็วิ่งออกมากับผมแล้วเสร็จแล้วมันก็มาฮิวพอฮิวเสร็จวิ่งกลับเข้าไปมันโดนคีดอกเดียวอะ ยิงมาไม่ช่วยเลย
เมื่อกี้น้องมันบอกอยู่เมื่อกี้น้องมันบอกอยู่
แต่พี่ไปสนามบินใช่ไหม
ใช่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 
ผมไปด้วยดิ
ไปดิเนี่ยไปดิขึ้นเลยขึ้นเลย
คันไหนวะ
นี่จุ๊บนี่คันนี้ขึ้นอีกฝั่ง เตะรถที
พี่ไปกระลาดอุโมงค์เขาบอกเขาบอกไปกระลาดอุโมงค์อ่ะ
อุโมงค์ข้างโรงพยาบาลอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เอาไว้ขัดให้
ใจเย็นนะให้รถจอดนิ่งค่อยลง
คือมึงเข้าใจไหมทำไมจะไม่เยอะไอ้เนี่ยมันสามแก๊ง
เยอะจัดเลยอ่ะ
เรายังมากันไม่ครบ
เขาจะประมาณ
กูยิงตัดเลือดให้พวกมึงได้นะ
ยี่สิบป่ะ
เออใจเย็น
คือไม่งั้นเอาคือไม่ใช่ปืนจริงๆเป็น taser ยิง
เออถ้าเอาเอา taser พอได้อยู่
แต่แต่ taser อ่ะถ้าเนี่ยเราวิ่งตัดหน้าโดนตบสลบไปนะ
ก็คือเอาเป็นอาวุธระยะประชิดใช่ไหม
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะไหวไหมเนี่ย
เออเขาเยอะนะ
ไอ้เหี้ยทำไม
มันเยอะมากเลย
โอ้คนโคตรเยอะ
เข้าไปเป็นเข้าไปเป็นละลอกไหมล่ะ
ไม่ไม่คนยังมาไม่ครบรอก่อน
เอ้ไอ้
รอรอ
มึงมึงมึงไปเรียกไอ้ตัวเขียวไว้ดิไอ้ตัวเขียวตรงนู้นอ่ะ
เออไอ้ตัวเขียวนะใครนะ
กันไม่ได้เขียวไม่ใช่
แบบ แบบว่าเข้าไปเป็นละลอกไหมล่ะ
ไม่ต้องเปิดเพลงอ่ะกูขอนี่หน่อย
อยากได้แบบตัวที่โป๊ะแตกโป๊ะแตก
ใครถือไม้อ่ะเข้าไปใส่กันเลยนะเดี๋ยวสนับอ่ะ
ครับ
ด้านหลังเล็กเล็กอยู่ด้านหลังเด้อโจ้อยู่ด้านหลังเด้อ
กูใจเย็น
เล่นเล่นเล่นในสิ่งที่เรามีไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น
อยากได้ตัวที่แบบโป๊ะแตกโป๊ะแตก
เล่นเล่นในสิ่งที่เรามีไปแหลมกูพร้อมแล้ว
ไอ้ไทยเป็นไหน
เหมือนผมเลย
เออพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสูตรเหลืองเป็นแถวหน้าปะ
เปิดแม่งดี
แล้วสูตรเหลืองสูตรเหลือง
เออสูตรเหลืองเป็นแถวหน้านะ
เดี๋ยวก็ล้มกันหมด
ไม่ก็
โอ้ทำไมเขา
เราล้มอยู่แล้วแต่ว่ามันก็เป็นละลอกละลอกไง
ขอสำนักเจ้าบอ
ใคร
แป๊บนึงแป๊บนึงยังมาไม่ครบยังมาไม่ครบ
ใครยืม
เชื่อผมได้คนเยอะมันต้องมีจุดอ่อนบ้างอ่ะ
ใครเป็นบอลนะ
ใช่
โอ้โหเป็นตี
ไม่ไม่ไม่รอเพื่อนก่อนปิดเพลงก่อนดิ
เฮ้ยปิดเพลงก็ไปเลยดิ
เย็นเย็นรอเพื่อนก่อน
เป็นรถเหลือเกินเราอ่ะยี่สิบปะเนี่ย
เอ้ยเหมือนเหมือนพี่
ไอ้ทูไอ้ทูมายังไอ้ทูอ่ะไอ้ทูมายังทู
เฮ้ยเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งไปแล้วฉีกซ้ายขวาฉีกซ้ายขวาวิ่งไปฉีกซ้ายขวา
ไอ้กูมีสนับแหลม
อย่าเพิ่งเปิด
ถ้าระเบิดถ้าระเบิดดังก็เริ่ม
โอเครอคนก่อนไหมอ่ะคนยังมาเลย
เหลือเชื่อมีน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะ
ร้องเรื่องเดียวทอ
นี่
คารุอย่าพูดดิ
เออ
เฮ้ยเพลงยังไงเนี่ยเพลงเพลงไหนที่พร้อมโอ้โหเปิดเพลงนี้แล้วไปเลยเนี่ย
ปกติเปิดเพลงนี้คือเปิดแล้วนะ
อีเหี้ยเดี๋ยวเลื่อนรถ
พี่คือเนี่ยถ้าเกิดผมผมพลาดตีจะโดนอ่ะ
โอเคครับโอเคครับ
reset ได้ป่าวะมันเหมือนมันจะใช้ bug ไหม
เปิดเพลงนี้ได้ไปแล้วนะ
กูเสียสละเอง
เนี่ยอย่างเช่นเนี้ย
เดี๋ยวฝั่งฝั่งนี้ถอดเสื้อหน่อยดิมันมันมันตีมั่วกันแน่นอน
ถอดเสื้อโอเค
เออถอดเสื้อถอดเสื้อ
ได้ได้ได้
ถอดเสื้อหน่อย
ถ้าไอดีเปิดไบออโต้ไอดีจะพูดไม่หยุด
ถอดเสื้อ ถอดเสื้อหน่อยถอดเสื้อหน่อยถอด
โชคโชว์บาโฟดิโชคบาโฟมา
พี่บา
สายวันเท่หลังสายวันเท่
ฝั่งเราถอดเสื้อผู้ผู้หญิงถอดเสื้อด้วยนะเออถอดเลย
ยิงถอดเสื้อเหรอ
การถอด
ขอเน้น
สีเขียว
ของแง่กูบอกไอ้เหี้ยกูเอเลี่ยนนะไอ้
เอเลี่ยนที่อะไร
ฮัลโหล
พี่จุ๊บเปิดจากเนี่ยปกติเปิดแล้วนะบัวลอยขึ้นนี่เปิดเลยนะ
พร้อมครับ รอผู้รอระเบิดใช่ไหม
เดี๋ยวผมพูดแค่นี้
เดี๋ยว
สู้แค่ไหว
กูพูดแค่นี้กูเอเลี่ยนเนี่ย
ทำไมเอเลี่ยนเป็นอย่างนั้นนะ
กูพร้อมจะนอนแล้ว กูพร้อมจะนอนแล้ว เอายังเนี่ยเพลงมาแล้วเนี่ย
ฟังกูนะรอเขาประกาศว่าเริ่มอ่ะคือเริ่มเดี๋ยวมันจะไม่ตรงกัน
รอระเบิดดังเขารอระเบิดดัง
ระเบิดระเบิดคือเริ่มแล้วนะ
ฉีกแยกวิ่งเข้าไปแยกซ้ายขวาซ้ายขวา
ไอดีเปิด
เอาเต้
ไม่ต้องห่วงเปิดให้
ไม่ต้องไอ้ร้องดิ
โอ้ยโอ้ย
มึงพูด
โอ้ย
พี่พี่บักกี้พี่บักกี้ผมโดนขี้
อืมอืมไปดิไปดิ
ใครขี้ผมไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนผู้หญิงตี ไอ้เหี้ยไอ้โดนผู้หญิงตี แต่แต่แต่ได้ไปสองตัวได้ไปสองตัว แต่มาโดนโดนดอกสุดท้ายคือผู้หญิงฟาด
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ใครขี้ผมไอ้สัตว์วิ่งไปเปิดใครขี้ผม
อ่ะเฟี้ยว
ได้แล้วใครจะชนะเนี่ย
อ่ะเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยว
ดูแล้วถอดเสื้อยังวิ่งอยู่น่ะเต็มเลยน่ะ
เฮ้ยนี่มันตีพวกเดียวกันเองป่ะเนี่ยเมื่อกี้ถอดเสื้อกับถอดเสื้อหัวลิงอ่ะหัวลิงโดนโดนถอดเสื้อตี
หัวลิงหัวลิงมันไอ้นี่หัวลิงมันช่าง
ไอ้เหี้ยโคตรแย่เลยเมื่อกี้
หัว
โดนพวกเดียวกันตี
หัวลิงหัวลิงกางเกงฟ้านะเมื่อกี้โดน
ใครขี้ผม ลูกนี้เข้าที่หลังนี่ฝ่ายเหี้ยเกิดด้วยไอ้สัตว์
เอ้ยผมตีล่วงไปสองนะ
เออผมก็ตีล่วงไปสอง
ใช่ผมว่า
อันเนี้ยไอไอหัวไอหัวแฮมเบอร์เกอร์โดนผมไปหนึ่งแล้วก็ใครอีกวะ
ถ้ามีพวกโป๊ะถ้ามีพวกโป๊ะแตกอ่ะ
ตีล่วง
สรุปเราชนะไหมเนี่ย
ที่บันเทิงชนะชนะ
เข้ามาไม่ต้องรอเลย
โอ้โดนโดนเสื้อกั๊กลายพรางตีเมื่อกี้
เฮ้ยพี่พี่จุ๊บพี่จุ๊บบอกบอกพี่บอกพี่บอกพี่เชียงไขเข้าเข้าเมืองมาก่อนมาเอาของให้ก่อน
จุ๊บถอยถอยมาหน่อย
โทษที
พวกเรา safe ปะพวกเรา safe ปะ safe ไหม safe ไหม
เอ๊ะ
คอยวิ่งตี
พี่กลัวอีกแล้วไอ้สัสเนี่ยไปเด้ไปเด้ไปมันไปมัน
มาเลยโอ้ยโอ้ย
โอ้รถโอ้ย
ใจเย็น
โอ้ยโอ้ยเฮียแม่งเอ้ยเสียจังหวะเสียจังหวะไอ้นั่นน่ะสะดุดสะดุดสะดุดศพล้มอ่ะแม่งเอ้ย
สองไอ้สัตว์
ผมน็อกคิวเลอร์ผมน็อกคิวเลอร์
ผมวิ่งอยู่ไม่มีใครตีเลยนะแม่งสะดุดศพล้มไอ้ พอขึ้นมาก็มาโดนเขาตีอีกโอ้โหอย่างชอบเลย
มันจริงใครยังอยู่บ้างเนี่ยพี่
เฮ้ยเฮ้ยของของ
สองไอ้สัตว์
เฮ้ยของของมันของมันมีไอ้เสื้อขาวเสื้อขาวเก่งอยู่เฮ้ยทีมทีมเราเหลือเว้ยทีมเราเหลือ เรียบร้อย
เดียวเหมือนเดิม
ไอ้ทีมเราอ้าว
ตาย
สรุปทีมทีมเราชนะหรือว่าทีมเขาวะเนี่ยงงอะเอ้ยเขาเว้ยเฮียเขาใส่เสื้อใช่ปะโหช็อตสองนี้ไม่ไม่ไม่มันเลยคือหลังจากสะดุดสะดุดเลยมั้ยสะดุดศพล้มปุ๊บพอขึ้นมาปุ๊บโดนไอ้นี่ตีปุ๊บวิ่งหนีก็โดนตีอีกแล้วก็ไปโดนอีกคนนึงมาฟาดปั้วล่วงเลย
เที่ยวไหนครับ
ฮารุอีกแล้วนะ
ทำไมพี่พี่รู้ไปทางลัดวะน่ะ
โดนสนับหรือโดนมีดวะกูไอเวนเลย โดนสองบัตรล่วงโคตรงงเลย
เข้าแถวก่อน เข้าแถว
กันกันมีฮิว
เล่นแบบวิ่งผ่านเปล่า
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ยสายชิวเฮ้ย
นี่เลเปล่าอ่ะ
แยกย้ายนะครับแยกย้ายนะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนวันนี้
มันมันมัน
อุ้มอุ้มเลไปดีกว่าเนี่ย
คือเบสบอลตัวเปิดพระรามสองเป็นไงอ่ะ
เล่นหมดอะ
เสือเสือเสือ
ขอโทษเลยครับผิดพลาดอะไรไปขอโทษเลย
ใช่เหรอ
ใส่หน้ากากรถ
ครับ
ขอโทษนะครับ
อ้าวเหรอใส่ชิวเหรอ
ขอโทษขอโทษเลยครับขอโทษเหมือนกันครับ
นี่มันเทิงโลเคยมันมันจะโลเฮ้ยกูเจอ killer
เหลือเชื่อ
แต่น้องดีเหรอให้น้อง
พี่ไปปะไปปะไปปะ
เจอ killer
ใจเย็น
โอ้
แพ้เออน้องดีเหรอ น้องดีก็อยู่ น้องดีมันใส่ชุดอะไรวะ
killer เล่นผม killer เล่นผม
ไม่รู้
อย่างชอบชอบน้องดีเลยอยู่กลางดงตีอุ้ย
killer เล่นผม killer เล่นผม
มึงใส่กัน เบสบอลตัวเปิดพระรามสองหน้าหมดสองรอบเลย เดือนเดือน